อ้าวสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านก็พบกับ Gairock Channel กันอีกครั้งวันนี้เราก็ได้มาเริ่มในโปรเจกต์อะไรเนี่ยThe South Park The Stick of Truth กันนั่นเอง ก็คือเราก็จะมาเล่นเกมนี้แบบยาวนานก็ถ้าเป็นได้ ก็คือเราจะตะกี้เผลอกดลองเล่นไปแล้ว ก็อย่าคิดอะไรเลย อันนี้ก็ <coughs> ไม่ต้องอะไรมาเป็นของเก๊นะอยู่ดีก็ได้มาฟรีๆ โอเค ไม่มีสปอนเซอร์ โอเค มาเรามาเล่นกันดีกว่าฮะแหมน่าเล่นมาก โอเค new game เข้าไปเลย แต่ว่าอยากดึงก็คือ ถ้าเกิดว่าแต่งตัวละครไปซ้ำกับใครก็ไม่เป็นไรนะ โอเค new game ไปเลย จะพากดีไหมเนี่ย
Deep in the lands of Zara, the humans of Kupa Keep struggle to stay alive as they are attacked by the wicked drow elves of Larnia.
โอ้โห เดี๋ยวเขาจะแปล ดีไหม
Darkness falls as the humans beg their king to save them, a noble king known only as the Grand Wizard. For 1,000 years the battle has been waged,
โอ้โห
with only the bravery of the Grand Wizard to protect the human bond.
ใน 1,000 ปี แล้วเราก็ต้อง ไป
But even though the Wizard King is so unhappy,
แต่การที่พ่อ มด
the Drow Elf armies continue their advance
จะต้องแต่ Dark Elf
to seek the humans' most treasured relic.
มันจะเอาสิ่งสำคัญของเราไปก็คือ
The tide boils
คาถาแห่งสัจธรรม
as news of a new king spreads throughout the land. In order to save the humans, the Grand Wizard must
โอ้โห แปลไม่ทันเลย สงสัยต้องเขียน
before the Drow Elves can take the land, and you can
สคริปต์มาก่อน งั้นดู cutscene ไปแล้ว กัน
the sacred relic from human hands. For whomever controls the stick controls the universe.
โอ้โห South Park กิ่งไม้แห่งสัจธรรม ให้เสียงภาษาไทยโดยคนมีกรรม ทุยโอเค ให้เสียงภาษาไทยโดยคนมีกรรม โอ้โห สุดยอดมาก ถ้าใครรู้เรื่องว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ก็เดี๋ยวให้รู้ว่าแต่งไปธรรมดาธรรมดาเลย ผมชอบทรงนี้น่ารักดี หรือจะเอาอุ้ย โอ้โห dreadlock โอ้โห อย่างเท่อะมี mohawk ไหมเนี่ย สงสัยไม่มี เอางั้นเดี๋ยวค่อยเก็บทีหลังแล้วกัน มีทรงวูล์ฟเวอรีนไหมเนี่ย ไม่มี เอาทรงนี้แล้วกัน อุ้ย อันนี้มันจะซ้ำไหมเนี่ย เอาทรงนี้แล้วกัน ธรรมดา ธรรมดา อันนี้ แล้วก็เราเป็นคนไทยต้องผมดำ เอ้ย น้ำตาลโทนนี้ โทนนี้ ไม่เอาชอบอันนี้ อันนี้แล้วกัน ดีกว่า เอาสีน้ำตาลเข้ม เอ้ย น้ำตาลอ่อน โอเค เราปรับเป็นน้ำตาลอ่อนแล้วก็กดไป ใส่ชุดก็ใส่ชุด ผมขอใส่ฮูดแล้วกัน โอเค ใส่ฮูดเพื่อการไม่เสียเวลา แล้วก็กดหน้าเหรอ หน้าเป็นอะไรดี ยังไงดีเนี่ยเดี๋ยว แก้มแดงอุ้ยน่ารักน่ารักเกินไปเอาหน้าเราจะไม่มีอะไรก่อนแล้วกัน หรือว่าเอามีเหงื่อแล้วกัน เหนื่อย ใส่ฮูแล้วมันร้อนเนาะ แว่นก็ไม่ต้องใส่แล้วกันไปกด next เข้าไปเลย complete โอ้โหเกมนี้นี่มันเป็นเกมที่สุดยอดมากเราต้องคอยดู โอ้บ้านขายแล้ว
Well, I think that's everything.
นี่เราเอามาขนมาหมดแล้วนะ เรามาถึงแล้ว
It's a new beginning for us.
มันจะเป็นการเริ่ม
Things are finally going to be good.
ใหม่ และสุดท้ายทุกอย่างจะต้องดีขึ้น คุณคิดว่ามันจะดีขึ้นเหรอสำหรับเขาน่ะ
They won't look for him here.
เขาคงไม่
Make sure he doesn't attract any attention.
มองมาถึงตรงนี้ หรอกเราจะต้องให้แน่ใจว่าเขาจะไม่ไปทำอะไร ดูซิว่าเขาทำ
Honey, all dressed?
ลูกอยู่ที่ไหน แต่งตัวหรือยัง
Hey, champ. How do you like your new room?
เฮ้ยแชมป์ชอบห้องใหม่หรือเปล่า
I know it's a big change for all of us, but,
ฉันรู้ว่าเป็นการเปลี่ยนใหม่
son, do you
ลูกชายนาย จำ
remember why we moved to this quiet little mountain town?
ลูก จำที่ทำได้ไหมว่าทำไมเราถึงต้องย้ายมาอยู่ที่นี่
He doesn't remember.
เขาจำไม่ได้หรอกเขาจำไม่ได้หรอก
He doesn't remember at all.
Good he doesn't.
มันดีแล้วเพราะว่าเขาจำไม่ได้
Sweetie,
ลูกรัก
you'd have lots.
ฉันมีที่นี่อาจจะมีสรุปทำไมลูกไม่ไปหาเพื่อนไม่ไปคบเพื่อนกัน
Right, get outside and play, son.
ล่ะ ไปเลยไปเล่นเดี๋ยวนี้ลูกชายไปเล่นแบบ
Like normal.
Some money from
เด็กธรรมดา
counter, sweetie.
เรามีเงินทิ้งไว้ที่
Just be back before it gets dark.
ครอบครัว อย่าลืมกลับมาละกว่าก่อนฟ้ามืดนะ
Yeah, we love you too.
ใช่เราก็รักนายรักลูก โอ้โหเข้าจะได้โอ้โหดีจังเลย เราจะตั้งชื่อ part เกมนี้ว่าอะไรดี ก็เปิดหีบหนีเอ้ยหีบไม่มีอะไรโอเคช่างมัน เราต้องสำรวจให้ครบนะ แต่ว่าการก็ไม่อยากพูดซ้ำกับใครแต่ในความคิดก็มันก็คิดเหมือนกับพี่เอกฮาร์ดล็อกเกอร์ตรงที่ มันเป็นอะไรที่ ดูสุดยอดมาก cutscene นี่เปิดมาเป็นพ่อมดนะแต่ โอ้ยมีคอมด้วยอ่ะอุ้ยอยากได้เอาแรมมาเดี๋ยวนี้นะโอ้ยไม่ใช่ละ เราก็ต้องเดินไปหาของกันเรื่อยๆนะโอเค แล้วผมจะเล่นจนถึงตอนที่ให้เลือกว่าเราจะเป็นสายอะไรเดี๋ยวให้ไปโหวตกัน ให้คอมเมนต์มาโหวตกันด้านล่างนะโอเคก็ออกไปนอกบ้านกันดีกว่า ตอนที่เล่นมาก่อนหน้านี้มันสักนิดนึงเองอะ มันขี้ไม่ออกอะมันกด S แล้วมือมันอ่อนแรงก็ไม่รู้อะเนี่ยกด space bar เพื่อกดมือมันจะกด S ไอ้ขี้ต้องออกขี้ออก อ๋อรู้แล้วมันต้องให้กดมันห้ามกดโดนปุ่มอื่น เฮ้ยทำไมขี้ไม่ได้อ่ะ งงทำปุ่ม S มันต้องมี double เหรอ เอาเก็บของ โอเค ท่อเน่าๆกับโฟม เอ้ยกับฟองน้ำโอ้มีตังค์ด้วย เยี่ยม มีอยู่4เหรียญ น้ำก็เปิดแล้วกันอาบนิดนึง ล้างผมหน่อย เช็ดไม่ออกเลยตรงเนี้ย โอ๊ย มันมีเมาส์ให้เรากดอะไรได้ กดซ้ายต่อยแล้วก็ตด แอะ แอะ ไปดีกว่า เอาหาประตูทางออก เอ้ย อะไร อันนี้อะไร อ๋อ เปิดประตูออก ไปลงไปข้างล่างกัน ห้องนี้ก็ไม่มีนะ จะบอกว่าเล่นไปก่อนมันอาจจะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ แต่เรื่องเนี่ยจะเล่นให้ยาวกว่า จะได้มีคนแคสหลายๆคนเกมเนี้ย เกมนี้ก็มีเปิดขายใน Steam นะ อย่าลืมไปซื้อกัน ซื้อของแท้จะได้ภาค2 เดี๋ยวผมเล่นของเก๊ก่อน อันนี้ของเก๊ยอมรับเลย ตังค์ไม่ เพราะว่ามันไม่มีตังค์ เลยต้องมารับ เลยต้องมาเล่นของเก๊ก่อน เดี๋ยวค่อยซื้อของแท้ เอาคุยกับคุณแม่ก่อน
Go on outside, sweetie.
ไปเล่นนอกบ้านนะลูกเลิก เดี๋ยวโดนพ่อแน่เลย สงสัยโดนพ่ออาละวาด พ่อมาไหม อ้าวพ่อไม่มา เออดีจัง เดี๋ยวเราจะคิดถ้าเป็นไม่ได้เดี๋ยวเราจะทำไงก็ได้ให้พ่อไม่มา เอ้ามีวิกด้วย เออเก็บไป
It wasn't a request, it was a command.
อ้าวโอ้โห
Now get out there and make some friends.
เราก็ต้อง โอเค ต่อไปเราก็ต้องออกไปหาเพื่อนกัน ไหนลองเดินไปดูรอบๆบ้าน มีกระเป๋า โอ้โห อะไรมันจะดวงดีขนาดนี้ แล้วเราจะเข้าไปกันยังไง ต่อเตะ ต่อย เตะ ตดใส่ เราคงเอาออกไม่ได้ งั้นก็ดูก่อนแล้วกัน ตดใส่ตู้ไปรษณีย์ โอ้โห แรงตดนี่มันมีออร่าจริงๆเลย ตดแรงมาก โอเค เราลองต่อยที่ snowman ดูสิ ไม่มีประโยชน์ เกมนี้เหมือนจะเป็น Open World นะ <coughs> ปีนบันไดขึ้นไปดูสิ อุ้ย มีหีบ โอ้โห ดีใจมาก ได้ตังค์มา1เหรียญกับวิกไมเคิลแจ็คสัน กด J เพื่ออะไรอ่ะ อ๋อ ดู quest โอเค อุ้ย เรามี HP เท่าไหร่ตะกี้ลืมดู อ๋อ โอเค รีบๆเล่นคลิปจะได้ไม่ยาว สักครึ่งชั่วโมง
Die by my warhammer, Crowell.
ดีไหม เฮ้ย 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 เฮ้ย
Stick
อย่าไฟกัน
That way I banish you first.
แจมด้วยคนสิเพื่อน โอ้
That's cheating. I'm gonna tell my mom.
เฮ้ย นั่นมันขี้โกงนี่
Kid, I didn't realize he had a help.
ขอบคุณเด็กน้อย เรา
My name is Butters.
ฉันชื่อเนย
I'm a paladin. I live right next door to you.
อ๋อฉันอยู่ข้างบ้านของเธอ
We should be friends.
เราควรเป็นเพื่อนกันนะ โอ้โห เราได้เพื่อนมาเป็นบัตเทอร์ โอเค เราก็
Friends,
ดี เป็นอะไรที่โอเคมาก
talking about your arrival.
อ้าว พ่อมดเหรอ เราต้องเข้าไป ทำไมไอ้นี่มันไม่พูด สงสัยมันน่าจะแบบ อ๋อ sprint ก็วิ่งแบบ sprint ก็กด left shift นะ เปิดไม่ได้ โอเค รู้ว่าเปิดไม่ได้ บ้านหลังนั้นก็ไม่น่าเปิดได้ คูป้าเคล โอ้โห เขียนไว้แล้ว เอ้ย คูป้าคีปหรือคูป้าเคล น่าจะคีปนะ มา เข้าไปเลย อ้าว นี่เลย จง คำความเคารพ
So, you are the new kid. Your coming was foretold by old helper.
พ่อมด นี่นายเป็นเด็กใหม่ นายควร
I am the wizard.
ฉันเป็นพ่อมดโอ้โห
But the time for talk is not now.
ดาวนี่ก็ ปะซะ
Let me show you my kingdom.
โอเค ผมก็แปลไม่ค่อยเก่งขออภัย แบบมันไปอ่านแล้วสงสัยต้องเขียนสคริปต์ไว้ล่วงหน้า ไม่งั้นต้องเล่นก่อนไปรอบนึงแล้วค่อยกลับมาแปลใหม่ถ้าเป็นไปได้นะ
Who's your new friend, Eric?
Shut up, Mom. Not now.
ไปคุยกัน ดี
Don't talk to her. She's not part of the game.
<laughs> เปิดทีวี เปิดดูต่อ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะสตันต่อไป โอเค เข้าไปในนี้กันแล้ว ก็ โอเค อยากจะ skip อะขอ
Welcome
skip ได้ ไหม
to the kingdom of Koopa Keep.
โอ้โห เป็นอะไรที่สุดยอดมาก มีสนามมวยด้วย
Our weapon shop here is tended by Sly, a level 14 warrior.
มวยโค้กหรือเปล่าเนี่ย ไม่อยากผวนเลย โอ้ มีร้านขาย ของ
Here you can see our massive stable, overseen by the level 9 ranger, Scott Mountain,
นี่เราจะเห็นกะ โอ้โห เลเวล9 แล้วเหรอ
who has the power of diabetes.
แบ่งเวลให้หน่อยดี เดี๋ยว ก่อน
And here, of course, is the breathtaking and lovely Princess Kenny, the fairest maiden in all.
เจ้า หญิงเคนนี่
Don't ask why Kenny wanted to be a chick, it's just how he seemed to be built.
แค่ม้วนผม โอเค เราก็ไปคุยกับชาร์จแมน ใครคือชาร์จแมนเนี่ย คนนี้หรือเปล่า คุยกับให้ทุกคนก่อน โอเค New Quest ไหนคุย กับ
You have been sought out, new kid, because humans everywhere are in great
โอ้ย
I need something from you, and in return, I am prepared to allow you into my kingdom. I know you are very excited. It's time for your first quest, but first,
โอ้โห เราจะชื่ออะไร ดี
please tell us thy name.
จงบอกชื่อของข้าของเจ้ามา เราชื่ออะไรดี ผมอยากชื่อว่าอะไรดี อ้าว โอ๊ย พิมพ์ภาษาไอ้นี่ไม่ได้ ภาษาไทย ชื่อว่าอะไรดี ชื่อว่า อ่ะ ชื่อตัวเอง ชื่อว่าชัยโยแล้วกัน เอ้ย ชื่อว่าโยเฉยๆ โอเค ไป กด เลย
You entered Douchebag, is that correct?
ไม่ใช่ เราไม่ได้ชื่อดูชแบ็ก
Are you sure you want to keep the name Douchebag? Very well, Douchebag. You will now choose
อ๋อ ถ้าเรากดเย็ด เรา มันก็จะ
pirate, mage, thief, or Jew.
ช่างมันเถอะ โอ้โห ถึงเวลาให้เราเลือกกันแล้วนะครับ โอเค ก็ไม่อยากจะเพื่อความยุติธรรมก็คือ เดี๋ยวจะขอตัดคลิปไว้เท่านี้ก็คือ อยากให้คนมาโหวตกันจะให้รู้ว่า จะให้มาโหวตกันจะได้รู้ว่าอยากเป็นให้ผมเป็นตัวอะไร ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมาต่อกัน part 2เร็วๆนี้ถ้าเป็นไปได้ ก็คือเราก็ต้อง เนี่ยเข้าใจไหม ใครอยากให้เป็นอะไรก็ให้กดแล้วกัน ถ้าอยากเป็น fighter กดได้ไหม ถ้าไม่แน่ใจอะ ถ้าอยากเป็น fighter กด1อยากเป็น mage กด2อยากเป็น thief กด3เป็น Jew กด4โอเคนะ โอเค โอเค ตัดคลิปไว้เท่านี้ เอ้ย ไม่เอาดีกว่า ผมจะเลือกเองแล้วกัน เดี๋ยวค่อย ถ้าเกิดว่าใครสนใจให้เปลี่ยนเป็นตัวไหน เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนให้ดู เราก็ขอเลือกเป็นอะไรดี ถ้าเป็น thief อะ
You look sneaky enough to be a thief.
ถ้าเป็น thief จะเป็นอย่าง นี้
Jew, huh? So a mage is like a wizard, only not as cool.
แล้ว fighter
A fighter has courage, honor, and the ability to kick. A mage is like a wizard. You look sneaky enough to be a thief. A mage is like a wizard, only not as cool.
อ๋อ fighter
A fighter has courage, honor, and the ability to kick fucking ass. Jew, huh? So I guess we'll never really be friends. You look sneaky enough to be a thief.
มันบอกว่านายสมควรจะเป็นโจร งั้นขอเป็นโจร ดีหรือเปล่า ก็เป็นโจรแล้วกัน โอ้ อยากเป็นมัน ไม่ได้ไปก๊อปปี้ใครนะ มันแบบ แต่ความคิดมันคือมันแบบ มันไม่น่าจะมีตัวไหนดี เพราะไอ้นี่ก็ไม่ดี ไม่ค่อยน่าจะดีเท่าไหร่ ขอเป็น thief แล้วกัน เออ yes
We welcome to our kingdom, Douchebag the Thief. Hooray! Now please, go and visit the weapon shop. Procure yourself a weapon and we shall teach you to fight.
แล้วถ้าเกิดว่าผมอยากจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นได้ไหม สงสัยต้องมา save ใหม่มั้งมันเกมนี้มันจะให้เรา save อย่างเงี้ย ก็เราก็ไปดูหน่อยสิ
Would you like to see my wares, weary tramp? Perhaps you would like to hear tips and rumors for $2?
$2เลยเหรอ เราจะมาซื้อของกัน เอา weapon เอานี้ดีไหม เดี๋ยวผมไปเก็บอาวุธจากคนอื่นแล้วกัน เอาอันนี้ก่อนเลย
Ah, a lovely Don't let it bother you that there's a game to be played.
ซื้ออะไรดี ซื้อกริสดีไหม ซื้อ หรือว่าจะเอา มีมีดไหมเนี่ย โอ้ตังไม่มี งั้นซื้อเอาแค่อันเดียวก่อนแล้วกัน เอ้ย เอาอีก เอาอีก โอ้ย โทษ ที
Would you like to see my wares, weary tramp?
skip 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 จะ ดู
Perhaps you would like to hear tips and rumors?
ซื้ออะไรดี consume health potion เห รอ
New kid has checked out everything in my backyard. Hardcore gamer. Wow.
เอาอันนี้แล้วกัน
Just supposed to buy a weapon.
Come back later for other stuff.
Magic เอาอันนี้แล้วกัน Chris Dagger หรือจะเอาอะไรดี เอา Lightning Wand แล้วกันทำอะไรได้ On Perfect โอ้ย โอ้โห อันนี้ดีกว่า โอเค Kid Dagger
Just supposed to buy a weapon. Come back later for other stuff. Just supposed to buy a weapon. Come back later for other stuff.
โอ้ บ๊ายบาย ไหนเอาดูอาวุธหน่อยสิ ไอวินทอรี่ โอเค เรามีอาวุธ เราก็ถือไว้เลย เอาออกได้ว่า ไม่อยากใส่ โอ้หล่อจัด ออนเดิม โอเค ทรงเดิม หาดิ โอเค ไม่อยากติดหน้าต้องใส่ หน้าใสตลอด โอ้โห Health Potion เหรอ โอเค ไปต่อ
Hey, where the hell are you going? Good, now how about you equip your weapon instead of carrying it in the bag where it's completely useless?
As court paladin, my job is to deliver the Wizard King's justice and his man.
Ah, you have procured a weapon.
โอ้โห นายได้ถือ
Now time to teach you how to fight.
อาวุธของนายแล้ว ต่อไปต้องสอน ว่าจะสู้กันยังไง
Equip your new weapon, and with the bravery of a noble knight, beat up Clyde. What? Kick Clyde's ass, new kid. What I do? I'm the king, Clyde, and
เตะ เตะมันสิ เตะเด็กใหม่
be
โอ้ โหกระทืบมันเลย
Go on, new kid, kick his ass.
โอ้โห ต้องสู้กันเองซะแล้ว
I'm gonna kick your ass. Clyde, you have to wait your turn.
ทำไงเนี่ย อันเนี้ย
That's lame.
ก็เล่นไม่ค่อยเป็น
No, Clyde, it's like olden times. You have to wait your turn, like in the Middle Ages, Clyde. I know it's lame, Clyde, but that's how we're fucking doing it. All right, douchebag, bash Clyde's face in. Don't be shy.
โอเค douchebag ทำไงดีอ่ะ ทำไงดีอ่ะ กดแม่งเลยปัง กดตรงไหนวะ
That all you got?
อะไรวะ
Oh my god, it flutters all over again. Okay, look. Try putting your back into it at the last possible moment.
กดปุ่มอะไรวะ กดตรงนี้ พอ weapon พอมันแฟดแล้วให้กด left click เหรอ
Ah! Ah!
อ๋อ พอ มีแสงขึ้นให้กดคลิกซ้าย
Oh, hell yeah, Clyde, you hit! All right, Clyde's wearing armor. In order to hurt him, I want you to hit Clyde as hard as you can. Oh! Power attack, douchebag. You need to really hurt Clyde.
กดสู้มันอีก
Dick. That was a power attack. How come Clyde isn't crying? Let's go! I dodged that.
Oh shit, dude, I think I see blood. Fucking nice, bro. It's exactly what you do to guys with armor like that. Okay, listen up. The key to surviving this battle is not to get hit by Bob.
โอเค มันจบแล้ว เราจะต้องไป
Clyde, it's your turn to attack. Douchebag, protect your Bob.
ดูดแบ็กโอ้โห เอาอะไรเนี่ย อ๋อ กดอะไรอะ when you see press อ๋อ ให้กด space เพื่อ กัน
Protect yourself. Ugh.
อ้าว ไม่
No, I said protect. Protect your body.
อ๋อ
Suck it.
ไม่ได้อะ
That's not blocking. That's sucking. Try again. Ah!
อะไร วะ
Alright, you know what? Never mind about blocking. It's not that important. Just let them hit you. It's fine. Alright, it's time to use your heroic powers. Using your ability takes power points, or PP for short. <laughs> PP. If you have a fucking better name for them, then fucking say it, Clyde!
พี่ <laughs>
Asshole. I'm the king and I say it's PP. Douchebag, use your thief ability to make Clyde pay for insulting the king. It didn't count. Dude, that was pretty lame. Try it again, dude.
เอาอีกที
Heck! Do you have some kind of problem with authority? Do what I told you. Use your authority.
เผลอเงียบ โอเค กด backstab แล้วให้กด
Ah!
เ ริ่ม
Douchebag, that's not your heroic ability. Get serious.
อะไรของมันเนี่ย
Oh! Did the fucking elves send you? Did they send you to torment me? Let's try something else. Critical hit. Yeah!
คลิกซ้าย เราต้องจัดการให้มันตายใช่ไหมเนี่ย จะตายแล้ว อู้ ฟาด
That.
โอ้ยเหลือ18แล้ว ฟันมัน ฟันมัน โอ้ ฟาดไป โอ้ร้องไห้เลยว้าย
Dude, that was awesome! You were all like,
มันเจ๋งมากเลย ในมันร้องไห้เลย
Okay.
โอ้โห
You prove yourself worthy, douchebag. Now come inside the war tent and I shall let you.
โอเคเข้าไปในเต็นท์เหรอ โอเค
Well, here it is.
นี่แหละ
Reason why humans and elves are locked in a never-ending war.
คือสิ่งที่ มนุษย์กับเอลฟ์ต้องการมัน
The relic for which humans and elves are willing to die.
และถ้าเกิดว่าเอลฟ์ได้มันเราจะตายกันหมด
The truth.
นี่แหละกิ่งไม้จะทำโอ้ โห
Just 2 days ago,
มันเป็นอย่างนี้เองโอ้โหนึกว่าเป็นคาถาแบบดิจิตอล
the elves. But now it stands. For whoever controls the stick controls the universe.
ใครได้รับ ฉันจะสามารถควบ
Too loud. For its power is too much for mere mortals to look at.
คุม อะไร อาณาจักรเหรอ
Now that you have seen the Stick of Truth, let's discuss your dues.
โอเค เลยได้เห็นของมันแล้ว
Costs $9.95.
ต้องรักษามันเท่าชีวิต
$4 of which is tax deductible.
โอ้โห4 ดอลเอ้า เกิดเหตุขึ้นแล้ว
What is it?
เกิดอะไรขึ้น
Oh my God!
เอลมันมาบุกเราแล้วลุกแล้วป้องกันมันอะไรกันโอเคเราจะขอตัด part ไว้เท่านี้ไม่งั้นเดี๋ยวเราอาจจะถ้าเป็นเราต้องขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้เพราะว่าเดี๋ยวถ้าลงคลิปเดี๋ยวมันจะนาน
Come help us!
เดี๋ยวดูหน่อยโอเคเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวขอ save เกมก่อน save เกม save เกมไหน save เกมไหมโอเคเอ้ยทาโก้มาไงมาโอเคก็จบเพียงเท่านี้โอเคแล้วเจอกัน part หน้าแล้วครับสวัสดีครับ